บอกเลยว่าตาเนี้ยดาวมายับยับ โอ้โห โอ้โหเกือบไปแล้ว เอากูบ่เอากูบ่เฮ้ยโอ้ยอู้ มันเจ็บเด้อ จังหวะนี้โอ้โห ชิบหายแล้ว เอาตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง โอ้โหตายแน่เลยไม่ตายหรอกพี่น้อง โอ้โหผมยังอยู่ ขังดิ มากูเลงมึงแหละ โอ้โหใครเข้ามาวะ โอ้ยเฮ้ยเอ้ย สวยได้เพื่อนได้เพื่อนเอาเว้ยเก็บ3อีกนิดนึงนิดเดียวทนหน่อยเพื่อนทนหน่อยนั่นแหละเยี่ยม โอ้ยโอ้ <laughs> มาก่อนมาก่อน เอาป้อมเลยเพื่อน เอาเฮ้ยพวกเราหายไปหมดแล้วอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราได้ป้อมมันกำลังมา จัดไป จัดไปเพื่อนจัดไปเพื่อนเยี่ยมเยี่ยมนั่นแหละนั่นแหละเพื่อนโอ้โหสวยสวยสวย อีกป้อมหนึ่งอีกป้อมหนึ่ง สู้ไหมสู้ไหม ไม่ยอมกลับครับไม่ยอมกลับโอ้ โอ้ยเฮ้ย ขอโทษกัน ขอโทษครับ <laughs> โอ้ย เอ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหวิ่งมาจากไหน มึงมาจากไหน สวยเพื่อน มา มา อย่าไปแลก อย่าไปแลกเลย อย่าไปแลกเลย แม่งตายหาหมดไอ้เหี้ยครับ โอ้โหเพื่อนกู เรียบร้อย 2 1เอา ไอ้นี่ก็เอาจังเลยเก่งจัดเลยหรือไงมึงเนี่ยไอ้เหี้ย เออเก่ง มาเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย เข้ามาหน่อย เอา เข้าอะไรแล้วมาสิเอาสิเอาสิสวยสวยสิสวยสิ เอาป้อมเลยเอาป้อมเลย เฮียไปเลยคลิปจะมาวะ โอ้โหอยู่ตั้งไกล อะไรกันวะเนี่ย เอาอีกเอาอีก เอาอีก เอ้ามันเลงกูเนี่ยก็เอาหน่อยสิ สวย เอ้าไม่โดนมันวะไอ้เหี้ย <laughs> กูตายกูตายแน่กูตายแน่ เอาไงดีกลับก่อนกลับก่อนเพื่อน โอ้ยมึงอย่าไปแลกดิ กูยอม กูยอมเพื่อน เอามึงก่อนเลยมา เอาสิเอาสิมามั่วกันเลยมาเอาเลยจัดเลยมาเลยมาเลยมึงเอากูเลยมึงเอากูเลย มึงเอากูเลย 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 โอ้โห เยี่ยมเพื่อนเยี่ยม เอาเลยมึงเอาป้อมเลยมาเลยเวลาเราบุกสวนกลับแล้ว มันถึงเวลาของเราแล้วเพื่อน เดินเร็วๆหน่อยคลิปไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โหหลอยป้อมไม่ดิหลอยป้อมไม่ดิโอ้โหเร็วๆหน่อยเพื่อน ขอร้องเลยขอร้องเลยกูขอร้องเลย โอ้ย เอาป้อมดิมึงยิงป้อมดิ โจมตีป้อมเลยเอาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห สุดยอด โอ้โห จังหวะพลิกกลับมาชนะ สุดยอดจริงๆ